สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ben berry นะคะ วันนี้เราพามาที่ร้านชิกิซูชิบุฟเฟ่นะคะ วันนี้เบนกินในราคา 399 บาท ที่ร้านเป็นการสั่งแบบเขียนเองนะคะ แล้วก็ส่งบิลให้เขาจะจัดเป็นเมนูมาให้ ในด้านของเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลายรายการนะคะ เครื่องดื่มฟรี ไอศครีมฟรีนะคะ มีชามะนาวโค้กสไปซ์อะไรเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เบนก็สั่งชาเย็นนะคะ อันนี้เป็นไก่คาราเกะนะคะ มาร้อนๆ
จากที่เบนมากินวันนี้นะคะ เบนว่าที่ร้านนี้เสิร์ฟอาหารค่อนข้างไวแล้วก็ดูให้กินแบบไม่หวงของเลยค่ะ
แล้ววันนี้ที่เบนมากินก็เป็นแซลมอนแบบ ไม่อั้นเหมือนกันนะคะ แซลมอนซาชิมิ แล้วก็ปลาหมึกซาชิมิ สั่งได้แบบไม่อั้นเลย อันนี้เป็นทาโกยากินะคะ เต็มๆคำไปเลย นี่ค่ะ แซลมอนซาชิมิ ชิ้นแซลมอนก็จะประมาณนี้นะคะ แต่พอกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าสดอร่อย ตรงกลางเป็นแซลมอนคลุกไข่กุ้ง จะมีไข่กุ้งกินเข้าไปแล้วกรุบๆด้วย ที่เป็นกิน 399 บาท เพราะว่าปกติแล้วจริงๆซาชิมิมันมีปลาหลายอย่างใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เราสองคนจะกิน หนักๆแน่นๆเลยอ่ะ ก็คือแซลมอนค่ะ ชอบกินแซลมอนมากกว่า อันนี้เอ็นหอยทอดนะคะ เอ็นหอยชุบแป้งทอด ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ เห็นพี่ก๊อฟยิ้มแฉ่งมากินก็เลยตามมา
เฟียก็จะชอบกินซุปมิโซะนะคะ ไม่ว่าจะไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไหนแบบบุฟเฟ่ต์หรือแบบอาราคาร์ท สิ่งหนึ่งที่นางจะต้องสั่งก็คือซุปมิโซะ แต่เบนไม่ค่อยชอบกิน เบนจะชอบกินพวกข้าวผัดกระเทียม ปลาซาบะ ปลาแซลมอน อะไรอย่างนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่แซลมอนค่ะ ชอบมาก อันนี้แสงไฟฝั่งของเบนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ สีจะทึมๆ ดูฝั่งเฟียไปก่อนนะคะ การตกแต่งของร้านนี้ก็จะมีต้นซากุระนะคะ อยู่ด้านหน้าร้านมีมุมให้ถ่ายรูป พอเปิดเข้ามาเราจะเจอกับ ตุ๊กตาเยอะมากๆเลย อีกรายการที่ขาดไม่ได้นะคะ แซลมอนยำไทย จะบอกว่าแซ่บมาก แล้วก็อันนี้ที่ชอบมาก มีไข่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู ข้าวหน้าปลาดิบ
ยำแซลมอนน้ำยำดีมาก
แล้วก็ไข่แซลมอนนะคะ
เปรี้ยวกลมกล่อมเผ็ดนิดๆนะคะ
ไข่แซลมอนจะ
อร่อยค่ะ
รสชาติออก
เดี๋ยวมันจะกินให้หมดเลย
เค็มๆมันๆนะคะ พอเรากินกัดเข้าไปในปากปุ๊บ มันจะเป็นน้ำแตกในปากเลยนะคะ อันนี้แซลมอนซาชิมิ ชิ้นไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่า พอลองกินเข้าไปแล้วสดแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีกลิ่นคาวนะคะ อันนี้เป็นซูชิ โรหน้าต่างๆ เราจะกินอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราชอบมาก เนี่ยค่ะ แซลมอนนุ่มลิ้นมากๆเลย แล้วก็ราดโชยุเข้าไปซะหน่อยนะคะ อันนี้คือหมูคุโรบุตะชุบแป้งทอดนะคะ เป็นว่ามันจะแบนๆไปหน่อย อันนี้เทมปุระกุ้ง ข้าวผัดกระเทียม ไม่อร่อยนะคะ จะเละๆหน่อย เดี๋ยวส่งให้เฟียต่อไปแล้ว กินนี่ดีกว่า แซลมอนคลุกไข่กุ้ง กรุบกรุบ หนังปลาแซลมอนทอดปรุงรสนะคะ ก็จะมาประมาณเท่านี้ ร้านนี้ดีนะ เสิร์ฟแบบ เมนูไม่มากเกินไปอ่ะ ทำให้เรากินได้หลายอย่างนะคะ อย่างร้านอื่นที่เคยไปมา สั่งข้าวถ้วยหนึ่งก็จะจัดมาแบบจุกๆเลย ร้านนี้ก็จะเอาแบบชิมๆนะคะ อันนี้ของเฟียค่ะ เป็นเนื้ออะไรนะเธอ เนื้อวากิวเหรอ ซูชิวากิวนะคะ ข้าวหน้าเนื้อย่างของเฟียนะคะ ให้ชม แล้วก็จะส่งไปให้เจ้าของเขา หอยเชลล์ชุบแป้งทอดนะคะ จำไม่ได้ว่ามันเป็นเอ็นหอยเชลล์หรือหอยเชลล์ตอนที่สั่งเมนูมาชิม ก็จะ จืดๆแล้วก็มีรสของแป้งนิดหน่อยนะคะ นี่เทมปุระกุ้ง จุ่มน้ำแล้วก็กินอันนี้ร้อนๆเลยนะคะ จะบอกว่าอร่อย กุ้งมันออกหวานๆอะตัวว่ามันหวานที่เนื้อกุ้งหรือเขาใส่อะไรมา อันนี้ชิ้น ของ แซลมอน ชิ้นจะประมาณนี้ค่ะ จุ่ม เบนบี้วาซาบิใส่กับโชยุไปแล้วนะคะ ใส่รวมกัน นิ่มลิ้นมากแบบละมุนดึงดึง มันดีค่ะทุกคน ถ้าเป็นปลาดิบอื่นๆก็ชิมได้แต่ไม่สู้นะคะ อันนี้ปลาหมึกซาชิมิ ปลาหมึกก็รสชาติดีนะคะ ไม่คาว แล้วก็มันๆหวานนิดนึงอร่อย ทาโกยากิร้อนๆ คำละ1ลูก นะคะ ต้องกินแบบโป่มๆแบบนี้ แซลมอนต่อกันเลยค่ะ อันนี้เป็นสั่งมา4เสิร์ฟนะคะ โชคดีที่สั่งแค่4เสิร์ฟ ปกติถ้าไปร้านอื่นอ่ะ 5เสิร์ฟ 6เสิร์ฟมาเลยทีเดียว ร้านนี้แซลมอนแบบเหมือนจะเสิร์ฟใหญ่นะคะ มาชิมในส่วนของโรกันบ้างนะคะ นี่จะอันประมาณนี้รู้สึกว่าจะอันเล็กกว่าร้านอื่นเนาะ ร้านซอยข้างๆโรจะเล็กกว่าร้านซอยข้างๆนะคะ ก็อาจจะทำให้พอดีคำอะไรอย่างนี้ ต่อไป เอ็นหอย เอ็นหอยก็พอกินได้นะคะ หอยเชลล์ นี่อันนี้ชอบมาก เนื้อแซลมอนมันจะนุ่มๆ แล้วพอเราเคี้ยวมันจะกรุบกรุบกรุบไข่กุ้งข้างในนะคะ น่าจะเป็นส่วนของตรงท้องปลาหรือเปล่า เหมือนมันจะมันกว่าปกติไหม หรือเรามโน ไม่รู้สึกว่ากินแซลมอนไปเยอะกว่าเฟียแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศของทางร้านนะคะ ร้านเข้าทางซอยนาเกลือ 20 ได้หน้าร้านจะเป็นเนี่ยต้นซากุระสีชมพูอย่างนี้นะคะ ในร้านก็จะประดับตกแต่งธงมีรูปซูโม่รูปอะไรแบบ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วที่น่ารักก็คือแบบจะมีตุ๊กตาเต็มร้านเลยอะตรงตามที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กตาวางเยอะแยะเลยนะ เราสามารถนั่งแล้วก็มากอดได้เนี่ยน่ารักไหมคะ เห็นไหมมีหมอนมีอะไร ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามช่อง Ben berry ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ